สมมุตินะ ตอนนี้เฮาอายุ 40 ครับ ผ่านไป 10 ปี ปีที่ 11 ขอบริษัทบอกว่าขอหยุดเฮ็ดงาน 1 ปี ขอให้บริษัทจ่ายเงินเดือนตลอดระยะเวลา 12 เดือนได้บ่ ก็คงบ่มีบริษัทอีหยังเฮ็ดจั่งซั้นแม่นบ่ครับ แต่ถ้าไผมื้อนี้ครับกำลังเฮ็ดศรีกรุงคู่กับงานประจำ หรือกำลังสิเข้ามาเฮ็ด ผ่านไป 10 ปีครับ เฮาสิมีรายได้ที่ผมเอิ้นว่ากึ่ง Active Income ไปเป็นจั่งใด ยกตัวอย่างให้ฟังครับ ในแต่ละเดือนครับ ให้มีผู้เอาประกันมาต่อ พ.ร.บ. ประกันภัยรถกับเฮาเดือนละ 4 คัน ผ่านไป 1 ปีก็อยู่ที่ 48 คัน ผ่านไป 10 ปี 480 คัน ตกเฉลี่ยครับ ปีที่ 11 ครับ เฮาสิมียอดซื้อซ้ำอยู่ที่เดือนละ 40 คัน เบี้ยเฉลี่ยต่อคันก็ตีว่าอยู่ประมาณคันละหมื่น 40 คันก็ 400,000 400,000 ต่อเดือนครับ นี่คือยอดซื้อซ้ำ คนที่เฮ็ดก็สิมีรายได้ครับ จากยอดส่วนตัว 2 ถึง 40,000 บาท ถ้าเฮาเฮ็ดงานประจำครับ คู่กับศรีกรุงไปปีที่ 11 ปีที่ 11 ครับ เฮาหยุดเฮ็ดศรีกรุงเลย สต็อป แต่มาผู้เอาประกันหยุดต่อ พ.ร.บ. หยุดต่อประกันรถบ่ได้เด้ครับพี่น้อง มันเป็นสินค้าที่ต้องต่อ มื้อนี้เฮาเฮ็ดงานประจำไปอีก 10 ปีข้างหน้า ไผสิฮู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น บริษัทอาจสิเลิกกิจการไปก็ได้ หรือถ้าบ่เลิกกิจการ เฮาบ่สามารถเฮ็ดงานให้กับบริษัทด้วยสาเหตุอิหยังก็แล้วแต่ คลิปนี้ผมบ่ได้มาขายประกันครับ ผมมาขายอาชีพ สนใจคุยกันครับ